สวัสดีครับ วันนี้ก็อยากให้ฟังกันให้จบนะครับ มีหลาย ๆ เรื่องที่อยากจะเล่าให้ฟัง หลาย ๆ คนก็คงยิ้มได้นะครับ เมื่อคืนนี้ที่ราคา XRP พุ่งขึ้นมานะครับ แต่ก็อาจจะยังงง ๆ ว่าทำไมราคา XRP ถึงขึ้นได้นะครับ สาเหตุก็น่าจะเพราะเรื่องที่ทาง Ripple มีการมิ้นเหรียญ RLUSD นะครับ หรือว่า Ripple Stablecoin เนี่ยบน Ethereum Chain นะครับจำนวน สามแสน ถ้าจำไม่ผิดนะ ประมาณ สามแสน กว่าเหรียญ RLUSD นะครับ แล้วก็ทาง CoinGecko ก็มีการ list เหรียญ RLUSD นี้เข้าระบบเรียบร้อย โชว์ให้เห็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่เคยบอกนะครับว่าการที่เหรียญ RLUSD เนี่ยมีการใช้งานจริงเมื่อไหร่ก็จะทำให้ราคาของ XRP ขึ้นไปได้นะครับ เพราะว่าการที่เหรียญ RLUSD เนี่ยมาจากทาง Ripple แล้วก็อยู่บน XRPL ก็จะทำให้มีการใช้งานเหรียญ XRP มากยิ่งขึ้นนะครับ ความต้องการเหรียญ XRP จึงสูงขึ้น ราคาก็น่าจะขึ้นไปด้วยนะครับ รวมถึงกรณีที่จะทำให้มีคนที่จะสนใจซื้อถือ XRP เนี่ย นอกจากเพื่อมาเป็น gas fee แล้วก็ยังอาจจะเรื่องของการเก็งกำไรราคาด้วยนะครับ อย่างถ้าคุณจะเก็บ RLUSD บน Ledger นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมี Ledger Ledger Nano Ledger Nano Nano X อะไรต่างๆเนี่ยของคุณเนี่ยก็จำเป็นจะต้องมี XRP เพื่อเป็น gas fee ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็การเปิดพอร์ตเก็บ XRP ก็จำเป็นจะต้องมีเหรียญ XRP อย่างน้อย สิบ XRP นะครับ เป็นเหรียญคล้ายๆเป็นเหรียญก้นกระเป๋าเนี่ยที่จะต้องมีอยู่เพื่อที่จะ activate การใช้งานกระเป๋านะครับ ดังนั้นกระเป๋า XRP ทั้งหลายเนี่ยจึงเป็นกระเป๋าที่เกิดขึ้นจากการตั้งใจสร้างจริงๆนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าจะต้องมี สิบ XRP อยู่บน Ripple Chain คือถ้าเกิดว่าใครสนใจจะสร้างกระเป๋าจะสร้างจะใช้ Hardware Wallet เนี่ยเพื่อที่จะเก็บเหรียญ XRP นะครับ ก็ก็สามารถที่จะลองหาข้อมูลได้จาก YouTube มีคนทำไว้เยอะมากอยู่แล้วนะครับ จริงๆมันก็ถ้าคนที่รู้เนี่ยมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะ แต่ว่าคนที่ไม่เคยสร้างกระเป๋าคือศูนย์เลยเรื่องสร้างกระเป๋า Hardware Wallet หรือว่าการสร้างกระเป๋าคริปโตขึ้นมานี่ก็อาจจะกลัวๆนะครับ แต่สิ่งที่อยากจะบอกก็คืออย่างสมมุติว่าคุณซื้อ Ledger Nano มาเนี่ยก็แค่เชื่อมต่อกับมือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์แล้วก็โหลดแอปนะครับ ส่วนที่เหลือมันค่อนข้างจะง่ายอยู่แล้วนะครับ หลังจากสร้างกระเป๋าเสร็จก็สามารถที่จะโอนเหรียญจากกระดานต่างๆที่คุณมีซื้อเก็บ XRP ไว้อยู่นะครับ แล้วก็เลือก chain ให้ถูกนะครับ อย่าง Binance ก็อย่าง Binance Exchange นะกระดาน Binance เนี่ยก็เลือกเป็น Ripple Chain นะครับ แล้วก็แค่ใส่เลขกระเป๋า ใส่จำนวนเหรียญที่จะโอนออก แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ไม่ได้ยากอะไร ไม่เกิน สองถึงสาม นาที สี่ถึงห้า นาทียังไงก็เหรียญก็เข้า Ledger โชว์ให้คุณเห็นแล้วนะครับ แต่ขอเตือนไว้นะครับว่าพวกการสร้างกระเป๋าเนี่ยจะมี seed phrase นะครับ ไม่ว่าจะเป็น สิบสอง seed phrase หรือว่า ยี่สิบสี่ seed phrase คือ ยี่สิบสี่ คำคำนะครับที่ใช้ในการสร้างกระเป๋าเนี่ย คุณห้ามถ่ายรูป ห้ามที่ทำเป็นดิจิตอลหรือว่าพิมพ์เป็นข้อมูลเก็บไว้ในโน้ตของคุณในคอมพิวเตอร์เนี่ยห้ามทำเด็ดขาดนะครับ ไม่ว่าจะเก็บในคอมเก็บในมือถือถ่ายไว้อะไรเนี่ยห้ามให้มีเป็นดิจิตอลหมดนะครับ ให้จดใส่กระดาษหรือว่าจะสลักไว้ที่ไหนก็ตามนะครับ แต่อย่าทำให้เป็นดิจิตอลนะอย่าทำให้เป็นรูปภาพ สิ่งที่คือสมมุติว่าถ้าเป็น Ledger เนี่ยของคุณเนี่ยสมมุติ Ledger ของคุณหาย คุณก็สามารถจะไอ้ seed phrase ไปเริ่มต้นกระเป๋า เริ่มต้นใหม่ได้นะครับใน Ledger อื่นๆ หรืออาจจะยี่ห้ออื่นก็ตามนะครับ เหรียญคุณไม่ได้หายไปไหนนะครับ แค่ว่าไอ้ Ledger เนี่ยหรือว่าจะเป็นยี่ห้ออื่นเนี่ยมันเป็นแค่กุญแจนะครับ เป็นกุญแจไข เหมือนอกุญแจไขไปยังเหรียญของคุณเนี่ยที่อยู่บน Ripple Blockchain เท่านั้นนะครับ มันเหมือนกับเป็นกุญแจโดยที่มีรหัสก็คือ seed phrase ของคุณเนี่ยแหละ ในการที่จะปลดล็อกกุญแจตรงนี้เพื่อที่จะดูเหรียญของคุณบนบนบล็อกเชน จริงๆจะไม่ใช้ Ledger ก็ได้นะครับ จะใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้ในการที่จะเปิดดูเหรียญของคุณบนบล็อกเชนนะ เปิดดูเหรียญของคุณบนบล็อกเชนหรือว่าจะจัดการเหรียญของคุณบนบล็อกเชนก็ตามนะครับ เหรียญของ XRP ของคุณนะก็ยังอยู่บนบล็อกเชนตลอดนะครับ ไม่มีใครทำอะไรได้ นอกจากว่าคนที่จะมีกุญแจหรือ seed phrase เนี่ยแหละ กระเป๋าดิจิตอลก็เหมือนกับหน้าต่างนะครับ ไว้ส่องดูแล้วก็จัดการเหรียญของคุณบนบล็อกเชนโดยที่จะต้องมีรหัสก็คือ seed phrase เป็นตัวเปิดเป็นตัวเข้าถึงสำหรับที่จะจัดการอะไรต่างๆ ก็ตามนะครับ เอาว่าถ้าเกิดว่าใครมีคำถามเนี่ยผมก็ยินดีตอบให้เท่าที่จะตอบได้นะครับ แต่ว่าใน YouTube เองก็มีคนทำวิดีโอดีๆไว้เยอะอยู่แล้วนะครับ ผมเองก็เรียนรู้จากการเนี่ยครับดูจากในเน็ตใน YouTube เนี่ยแหละ ก็ดูมาอีกทีเหมือนกันตอนสร้างกระเป๋านะครับ เรื่องที่อยากจะเล่าอีกเรื่องก็เกี่ยวข้องกับ XRP Ripple XRP กับทาง Visa Mastercard นะครับ อย่างกรณีของ Mastercard เนี่ยผมเคยพูดไปหลายครั้งแล้วนะครับว่าค่อนข้างที่ชัดเจนที่ทาง Mastercard เนี่ยจะมีการใช้งานเทคโนโลยีของ Ripple อยู่นะครับ ทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อม ส่วน Visa เองก็มีข่าวน้อยกว่านะครับ แต่อย่างข่าวล่าสุดเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกันแบบอ้อมๆ ก็คือทาง Visa เองก็ต้องมีการ ปรับตัวมีการนำเทคโนโลยีบล็อกเชนมาใช้นะครับ ซึ่งหลาย ๆ ด้านหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือการที่ Visa มีการเริ่มใช้และการให้บริการแพลตฟอร์มสำหรับ Tokenized Asset บน บล็อกเชนนะครับ หรือว่าการแปลงมูลค่าสินทรัพย์ให้มาอยู่บนบล็อกเชนที่เรียกว่า วี แท็ป นะครับ หรือว่า Visa Tokenized Asset Platform ซึ่งจะช่วยให้ธนาคารต่างๆ สามารถที่จะออกเหรียญที่มีเงิน Fiat Back ได้นะครับ เพื่อช่วยในการที่จะเทรดทรัพย์สินเหล่านั้นบนบล็อกเชนผ่าน Smart Contract หนึ่งในธนาคารที่จะเริ่มใช้แพลตฟอร์มนี้ภายในปีหน้าก็คือธนาคาร บี บี วี เอ ของประเทศสเปนนะครับ ซึ่งธนาคาร บี บี วี เอ ผมเคยพูดไปถึงไปแล้วนะครับ ตามข่าวเลยก็คือว่า บี บี วี เอ เองก็เคยใช้เทคโนโลยี ดี แอล ที หรือว่า Distributed Ledger Technology นะครับ เพื่อโอนเงินข้ามประเทศจริงมาก่อนแล้ว มีการใช้เทคโนโลยีในการโอนเงินระหว่างประเทศสเปนกับประเทศเม็กซิโกมาแล้วนะครับ ซึ่งก็จะทำให้เห็นว่าทุกอย่างเนี่ยมันการมีการเชื่อมโยงกันบนบล็อกเชน แล้วก็ Ripple เนี่ยมีส่วนร่วมในการที่จะทำงานกับบริษัททำงานกับธนาคาร บี บี วี เอ เนี่ยแหละ Ripple XRP ก็อาจจะมีส่วนร่วมหลักนะครับในการเชื่อมโยงกับทาง Visa ได้เหมือนกัน ก็อย่างที่บอกว่าการที่หลายๆบริษัทหลายๆสถาบันทางการเงินเนี่ยไม่สามารถที่จะพูดถึง Ripple ได้โดยตรงนะครับ ไม่สามารถที่จะบอกว่ากำลังทำงานร่วมกับ Ripple อยู่ ก็เพราะว่า Ripple ยังถูกยังมีคดีความยังถูกฟ้องร้องคดีกับทาง SEC อยู่เนี่ยแหละ คือถ้าหมดเรื่องคดีความพวกนี้ไปเมื่อไหร่นะครับ ทางสถาบันทางการเงินต่างๆ ก็จะสามารถทำธุรกรรมกับ Ripple ได้เต็มตัวนะครับ สามารถใช้ XRP แล้วก็เทคโนโลยีของ XRP ของ Ripple ได้เต็มตัวนะครับ สามารถที่จะโปรโมทการขาย XRP อย่าง XRP อี ที เอฟ หรือ อี ที พี เนี่ย หรือว่า เอ่อ product อื่นๆ กับการกับทางลูกค้าได้โดยตรงนะครับ เรื่องการที่เราจะต้องมาลุ้นคดีความในสัปดาห์หน้าเนี่ยเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งก็บีบหัวใจเป็นอย่างมากนะครับ เหลือประมาณ สิบ วันเท่านั้นนะครับ สำหรับคนที่บอกว่าเพิ่งขาย XRP ไปก็อาจจะเป็นเรื่องที่ทำถูกแล้วก็ได้หรือเปล่านะครับ ก็คงจะต้องมาดูกันว่าผลการคือคือทาง SEC จะอุทธรณ์หรือเปล่าในสัปดาห์หน้าเนี่ย ซึ่งถ้าเกิดการอุทธรณ์จริงๆ ราคา XRP ก็คงร่วงแน่ๆนะครับ ถ้าให้ผมเดาเนี่ยว่าจะร่วงลงไปได้ต่ำสุดประมาณเท่าไหร่ ผมเองส่วนตัวนะครับ อาจจะผิดก็ได้นะครับ คิดว่า แย่ที่สุดเลยคือประมาณ ศูนย์จุดสองเก้า ถึง ศูนย์จุดสาม เหรียญต่อ หนึ่ง XRP นะครับ อันนี้ ส่วนตัวคิดว่าไม่น่าจะลงไปต่ำกว่า ศูนย์จุดสองเก้า เหรียญนะครับ ซึ่งผมเองก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าหลังจากที่ราคาร่วงไปก็น่าจะมีแรงซื้อกลับมานะครับ ใครที่รอซื้อเพิ่มอยู่ก็อาจจะ ช่วงนี้ซื้อถัวไป อาจจะมาลุ้นกันว่าทาง SEC นี่จะอุทธรณ์หรือเปล่านะครับ คือถ้าไม่อุทธรณ์เนี่ยราคาก็ในทางตรงกันข้ามก็คือราคาน่าจะพุ่งได้ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่อยากให้มองกันก็คือว่าทาง SEC เนี่ยมีการฟ้องร้องกระดานคริปโตหรือว่า Exchange ต่างๆกันเยอะแยะมากมายนะครับ หลายที่มากนะครับ มีการขายคือฟ้องร้องเรื่องที่ทางกระดานเนี่ยมีการขาย Security ที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับ คือเดิมทาง SEC เขาเคลมว่าเขามีอำนาจในการกำกับดูแลเหรียญคริปโต เพราะว่าเหรียญคริปโตนั้นเป็น Security นะครับ อันนี้ก็คือกรณีของที่ฟ้องตัว XRP เนี่ยแหละ แต่ตอนหลังมาเนี่ยเปลี่ยนไปเพราะว่ากรณีของ XRP เนี่ยแหละที่ทำให้ชัดเจนแล้วนะครับว่าเหรียญ XRP ไม่ได้เป็น Security ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือไม่ได้เป็น Security ทาง SEC จึงไม่สามารถจะเล่นงานตรงนี้ได้อีกนะครับ ไม่สามารถจะเล่นงานเหรียญเนี่ยตรงนี้ได้อีก SEC ก็เลยเปลี่ยนแนวทางเป็นการเล่นงานตรงนี้นะครับ อย่างเช่นว่าเลิกเล่นงานหลายๆเหรียญ อย่างเช่น เอ ดี เอ ในคดีความระหว่างทาง SEC กับทาง Binance เนี่ย หรือออกมาบอกว่า SEC พลาดไปในการใช้คำว่า Crypto Asset Security นะครับ ซึ่งมันไม่เคยมีคำนี้แล้วก็มันก็ผิดในตัวของมันเองด้วยนะครับ อันนี้ SEC เขาเป็นคนยอมรับนะครับ ก็เลยเลิกงานเลิกเล่นงานเหรียญในด้านตรงนี้ แต่ว่ามันเล่นงานกระดานต่างๆ ในการที่จะซื้อขายเหรียญคริปโตโดยไม่ได้รับอนุญาตจาก SEC นะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว SEC นั่นแหละที่ไม่ยอมออกกฎไม่ให้ชัดเจนนะครับ ไม่ยอมเคลียร์เรื่องการอนุมัติให้ Exchange ขายอะไรต่างๆได้อย่างชัดเจนเนี่ยซึ่งมันเป็นปัญหาฟ้องร้องนะครับ ดังนั้นถ้ามาเทียบกับกรณีของ Ripple กับกรณีที่ทาง SEC ฟ้องร้องกระดานต่างๆนะครับ จะเห็นความแตกต่าง ก็คือทาง SEC เนี่ยเล่นงานกระดานว่าซื้อขายเหรียญโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ แล้วก็ในส่วนของ Ripple เนี่ยก็คือเล่นงานที่เราแพ้คดีมาก็คือว่าขายเหรียญให้กับสถาบันทางการเงินในช่วงแรกโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจาก SEC นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้รับอนุญาตจริงๆ แล้วก็จบไปแล้ว แล้วก็ค่าปรับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านเหรียญเนี่ยที่ทางศาลตัดสินมาแล้วนะครับ อันนั้นก็คือผิดในช่วงแรก ซึ่งตอนหลังจากนั้นมาก็ไม่มีการขายให้กับทางสถาบันทางการเงินโดยตรงนะครับ คือต้องมาขายในตลาดรองแทนนะครับ ถ้าเกิดว่าสถาบันมาซื้อในตลาดรอง คือตลาดทั่วไปที่คนทั่วไปซื้อได้ตาม Exchange ตามอะไรกระดานอะไรต่างๆเนี่ย ก็จะไม่ผิดกฎหมาย ที่อยากจะบอกคือจริงๆแล้วตอนนี้มันก็ไม่เหลือคดีความให้ทาง SEC เขาอุทธรณ์เรื่องกรณีของ Ripple อีกแล้วนะครับ นอกจาก SEC จะกลับไปเล่นงาน XRP ว่าเป็น Security อีกรอบหนึ่งครับ ซึ่งดูแล้วก็น่าจะยากมากๆนะครับอาจแล้วสิ่งที่สำคัญก็คืออาจจะไม่คุ้มเสี่ยงนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าคดีไปจบที่ศาลสูงแล้วเกิดทาง SEC แพ้ Ripple ขึ้นมานะครับ ผลการตัดสินมันจะกลายเป็นบรรทัดฐานที่เป็นที่ยิ่งเป็นผลร้ายต่อทาง SEC ซึ่งจุดนี้เองเนี่ยมันเป็นจุดวัดใจแล้วนะครับว่าถ้าเกิดว่าทาง SEC เขาอุทธรณ์ก็คือ SEC หน้ามืดจริงๆแล้วนะครับ คงไม่สนใจอะไรอีกแล้ว แล้วก็อยากจะลากคดี Ripple ไปนะครับ อีกเท่าไหร่อ่ะ อีกปีครึ่งสองปีเนี่ยกว่าคดีที่จะจบที่ศาลสูงนะครับ ยังไงก็คงจะต้องมาลุ้นกันสัปดาห์หน้านะครับ ว่าหลังจากที่พ้นการไต่สวนของ SEC ในสภาสูงมาแล้วเนี่ย SEC จะอุทธรณ์คดี Ripple หรือยังนะครับ เพราะว่าจากนี้คงไม่มีใครทำอะไร SEC ได้พักใหญ่ๆเลยนะครับ คงต้องมาตามดูกันในสัปดาห์หน้า เรื่องสุดท้ายที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังอีกเรื่องคือเรื่องที่ Brad Garlinghouse ซี อี โอ ของ Ripple เนี่ยเคยพูดถึงเรื่องของ Bitcoin ไว้นะครับ ว่าเป็น centralized หรือว่า decentralized กันแน่นะครับ แกบอกว่าคือถ้า Bitcoin เนี่ยเป็นการกระจายศูนย์หรือว่าเป็น decentralized จริง ก็คงไม่มีใครสามารถที่จะควบคุมบล็อกเชนได้นะครับ อย่างที่บอกว่า XRP เนี่ยค่อนข้างจะเป็น centralized อยู่แล้ว อันนี้คือรู้อยู่แล้วว่าเป็นค่อนข้างจะรวมศูนย์นะครับ ซึ่งแตกต่างจากทาง Bitcoin ที่เป็น decentralized นะครับ แต่มาดูกันนะครับว่า ซี อี โอ เราเนี่ยว่าพูดว่ายังไงกันบ้างในเรื่องนี้นะครับ คือตามวิดีโอเนี่ยแกให้สัมภาษณ์ว่าความสามารถในการขุด Bitcoin นั้นก็ขึ้นกับความสามารถของ ซี พี ยู ของคอมพิวเตอร์นี่แหละ ซึ่งคุณก็ต้องมาดูว่าที่ไหนเป็นหลักๆนะครับที่มีความสามารถของคอมพิวเตอร์ในการขุดบิตคอยน์โดยเมื่อลองดูข้อมูลแล้วก็จะเห็นว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการขุดบิตคอยน์นั้นเกิดขึ้นในประเทศจีนนะครับ ซึ่งมี สี่ เหมืองขุดบิตคอยน์ในประเทศจีนนั่นแหละที่ควบคุมการขุดคิดเป็นกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความสามารถในการขุดบิตคอยน์ทั้งหมด ฟังแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่าประเทศจีนนะควบคุมทุกอย่างจริงนะครับ บิตคอยน์ทั้ง บิตคอยน์ทั้ง Ethereum ด้วย ซึ่งถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยฟังผมเล่าเรื่อง Ethereum ก็อยากจะให้ลองกลับไปฟังดูนะครับ ว่าทำไมชาว XRP ถึงไม่ชอบ Ethereum นะครับ แล้วว่าทำไม Ethereum เกี่ยวข้องกับจีนยังไงบ้างนะครับ ว่ากันว่า Ethereum นะเป็นจริงๆ คือเป็นของประเทศจีนเยอะนะครับ เพราะว่าเข้าซื้อหุ้นหลักๆในช่วงแรกของที่เกี่ยวข้องกับทางวิตาลิกเนี่ยแหละ ก็ใครสนใจลองกลับไปฟังดูได้นะครับ แล้วก็เหรียญ ยู เอส ดี ที Tether ยู เอส ดี ที ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่จะต้องระวังกันนะ ถึงแม้ว่าจะมีโอกาสล่มน้อยนะครับ แต่ความสำคัญของ ยู เอส ดี ที ก็คงลดลงเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าทาง Tether เองเขาไม่สนใจตลาดของอเมริกา แล้วก็ไม่สนใจตลาดยุโรปแล้วนะครับ ที่บังคับให้ทาง Tether เนี่ยเปิดเผยนะครับ ว่ามันมีเหรียญมีทรัพย์สินอยู่ back เหรียญ ยู เอส ดี ที อยู่จริงหรือเปล่านะครับ ยู เอส ดี ไม่ยอมทำก็เลยปฏิเสธนะครับ คือออกจากยอมออกจากตลาดของอเมริกานะครับ แล้วก็ของทางยุโรปนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับ RLUSD Stablecoin ของ Ripple อยู่แล้วที่จะมายึดครองส่วนแบ่งตลาดนะครับ Stablecoin ในส่วนของอเมริกาแล้วก็ยุโรปได้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าปีปีหนึ่งคุณรู้ไหมว่า Tether ยู เอส ดี ที เนี่ยฟันกำไรไปกว่าปีละหมื่นล้านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์เลยนะครับ คือลองคิดดูบริษัท Tether เนี่ยมีเรียกว่าไง ก็มิ้นเหรียญออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ได้กำไรจากส่วนนั้นนะ บริษัท Tether มีพนักงานเพียงร้อยกว่าคนนะครับ ก็แสดงว่าพนักงานแต่ละคนเนี่ยทำกำไรให้กับ Tether ได้เป็นร้อยล้านเหรียญต่อปีกันเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ก็เอามาฝากประมาณแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีคืบหน้ายังไงจะมาเล่าให้ฟัง ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับ วันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ